ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีสำหรับการขับรถเบนซ์ E-Class W สองหนึ่งสอง สำหรับคนวัยเกษียณในกรุงเทพว่ามันเป็นเท่าไหร่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามของคนที่อยากจะใช้รถเบนซ์ E-Class โดยเฉพาะรถเบนซ์ E-Class ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะ คันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเนี่ย ห้า สปีดจะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร นั่นก็คือรุ่น E-Class E สองห้าศูนย์ cdi Elegant ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ คันนี้ ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวอย่างนะ จากการศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำตลาดมาเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ ห้า ปีเนี่ย ทำให้รู้ค่าเฉลี่ยของการใช้รถรุ่นนี้ ถ้าวิ่งนอกเมืองเนี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในเมืองรถติดๆอาจจะมี สิบสอง สิบสาม แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ค่าเฉลี่ยประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อ่ะ ทีนี้เราจะมาเดินดูรอบคันว่า สำหรับโฉมนี้เนี่ย ผลิตในปี สองพันสิบ E สองห้าศูนย์ cdi Elegant แล้วก็ได้สีเทา Palladium Silver Metallic Paint ก็ถือว่าเป็นสีที่มีความสวยงามแล้วก็หายาก ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลเพราะว่าเป็น Elegant แล้วก็ได้ความหรูหราสง่างามได้ ดาวบน ฝากระโปรงหน้าได้กระจังหน้าโครเมียม ได้โคมไฟโปรเจคเตอร์ไบซีนอนได้ล้อ ลาย multi-spoke รอบคันเลย แล้วก็มีคิ้วรอบคันในส่วนของ E-Class จะประมาณนี้ เนี่ยส่วนด้านท้ายก็จะมีแบตคำว่า E สองห้าศูนย์ cdi นั่นก็คือเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ ดีเซลเทอร์โบนั่นเอง แล้วก็เป็นดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะ อ่ะทีนี้ผมก็จะมา ให้รายละเอียด ให้ฟังว่าสำหรับการใช้งานในกรุงเทพเนี่ย ผมก็จะเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ปีนะ ก็คือ หนึ่ง ปีเนี่ย จะเฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดร้อย กิโล ซึ่งผมจะใช้ หลักการคำนวณว่าสมมุติว่า คุณใช้รถเนี่ยประมาณวันละ สามสิบ กิโลเมตร หนึ่ง เดือนก็คือ สามสิบ วัน สามสิบ วัน คูณ สามสิบ กิโลเมตร ก็เท่ากับได้ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตร แล้ว หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือนจะได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดร้อย กิโลเมตร อ่ะทีนี้สำหรับน้ำมันดีเซล ที่ เติมกันนะผมจะแนะนำเป็นดีเซลพรีเมียม ซึ่งราคาน้ำมันดีเซลพรีเมียมวันนี้ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาท เท่ากับว่าจะใช้อยู่วันละประมาณ สอง ลิตร สอง ลิตรก็คือ เก้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท หนึ่ง เดือนก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่ง ปีก็คือ ประมาณสัก เกือบเกือบ สามหมื่น บาท อ่ะทีนี้สำหรับน้ำมัน หนึ่ง ลิตรเนี่ยมันก็จะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ต่อลิตรใช่ไหมเราก็เติมประมาณ สอง ลิตร ก็จะได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อวันท่านผู้ชมนี่ก็คือง่ายๆอ่ะทีนี้จะมาดูส่วนของหน้าตาของมันเป็นแบบนี้สำหรับดีเซลเทอร์โบรุ่นนี้นะรหัสของมันก็คือ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นั่นเองแรงม้าสูงสุดก็ สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดก็ ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดก็อย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉลี่ยก็ได้ประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ทีนี้ พอเรารู้ค่าเฉลี่ยในส่วนของอัตราสิ้นเปลือง และก็การใช้น้ำมันแล้วครับเราก็จะมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งปีมันควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมคำนวณออกมาคร่าวๆนะ การเติมน้ำมัน หนึ่ง ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เฉลี่ย หนึ่ง เดือนก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาท เฉลี่ยต่อวันก็คือ เก้าสิบ บาท คิดที่ราคาน้ำมันดีเซลพรีเมียม ลิตรละประมาณ สี่สิบห้า บาท แล้วก็การใช้งานในส่วนของ หนึ่ง ปีเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กิโลเมตร หนึ่ง เดือน เก้าร้อย กิโลเมตร หนึ่ง วัน สามสิบ กิโลเมตร นั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูส่วนของเงินเนาะ รายการค่าใช้จ่ายโดยประมาณ ค่าน้ำมันดีเซลทั้งปี สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทอ่ะสมมุติว่า มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรอง ห้าพัน บาท มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย สองพัน บาท สมมุติว่ามีการล้างรถอ่ะผมจะเฉลี่ยให้นะ ล้างรถประมาณ สามร้อย บาทต่อครั้ง ล้าง หนึ่ง เดือน ก็ สามร้อย บาท สิบสอง เดือนก็ สามพันหกร้อย บาท แล้วก็ค่าพรบ หกร้อยสี่สิบห้า บาท ค่าต่อภาษี ประจำปี สองพันห้าร้อย บาท และมีค่าประกันภัยประเภท สาม ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท รวมทั้งหมดจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย สี่สิบห้า บาท อ่ะที่กลมๆประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทก็แล้วกัน นี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่ำหลวมท่านผู้ชมก็คือประมาณสัก หกหมื่น นิดๆนะก็ถือว่า ไม่เยอะอ่าเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณสัก ห้าพัน นิดๆนั่นเองก็ถือว่าไม่เยอะ แต่ ถ้าท่านซื้อไปแล้วอ่ามันโชคร้ายเพราะว่าเป็นรถมือสองนะมันจะอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้อ้าวอย่างเช่น หัวฉีดเนี่ยมีอยู่สี่หัวเป็นหัวฉีดเดียวไฟถ้ามันเสียเนี่ยก็ประมาณ หัวละ สามหมื่น หัวฉีดแตกหัวฉีดตันหัวฉีดรั่วนะก็เฉลี่ยแสนสองอ่ะทีนี้ต่อมาก็จะเป็นเทอร์โบเทอร์โบอาจจะมีเป็นส่วนของเทอร์โบมันหอนเนี่ยค่าซ่อมเทอร์โบประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วก็ปั๊มน้ำอ่ะปั๊มน้ำวาล์วน้ำประมาณ หมื่นห้าพัน ฐานกรองน้ำมันเครื่องประมาณ หมื่นห้าพัน ออยเครื่อง ออยเครื่องออยเกียร์ประมาณ หมื่นห้าพัน หม้อน้ำประมาณ สองหมื่น คอมแอร์ประมาณ สองหมื่น ไดชาร์จประมาณ สองหมื่น อ่ะหม้อพักน้ำตัวนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท อ่ะนี่ก็คือ คร่าวๆแล้วก็ล้างในส่วนของ อี จี อาร์ ดี พี เอฟ อีกประมาณ ห้าพัน บาท นี่ก็คือคร่าวๆในส่วนของปัญหาของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ทั้งหมดนี้ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมที่อยากจะใช้รถ Benz E-Class W สองหนึ่งสอง E สองห้าศูนย์ CDI Elegant ปี สองพันสิบ คันนี้ได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายต่อปีถ้าคุณจะขี่รถรุ่นนี้นะ คุณจะต้องมีประมาณ หกหมื่น อ่า หกหมื่น ประมาณ หกหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วถ้าหากว่าจะซื้อรุ่นนี้อ่ะทีนี้มันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้รถในตลาดเนี่ย มันมีอยู่ประมาณสัก สี่แสน กลางไปจนถึงประมาณ เจ็ดแสน เพราะว่ามันจะมีทั้งปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง มันจะเป็นเดตงราคามันอยู่ที่ประมาณ หกแสน กลางถึง เจ็ดแสน เลย อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ไฟตัดหมอกวงกลมเนี่ยในช่วงปี สองพันสิบ เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บวกลบ อ่าแล้วก็นอกจากนั้นราคารถมือสองมันยังอยู่ที่สภาพถ้าเป็นรถใช้งานหนักๆรถโทรมๆใช้งาน สามแสน ขึ้นเนี่ยราคาก็จะต่ำลงกว่านี้ซึ่งคันนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณแสนห้าเดี๋ยวจะให้ตากล้องมาดูนิดนึงอ่าเลขไมล์นะ เราจะมีเลขไมล์ ให้ดูด้วยนี่ฮะแล้วก็ให้ดูภายในนิดนึงคันนี้เนี่ย ภายในเป็นการตกแต่ง interior แบบ เน้นความ luxury นั่นก็คือ ลายไม้อาจจะเป็นลายไม้เบอร์วอลนัทสีน้ำตาลลายไม้เงา แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังพรีเมียม สีเทาหรือว่าสีเทาอ่อนสี alpaca grey นั่นเองพวงมาลัยเป็นสีก้านสีเทานะครับ cruise control limit control เป็นพวงมาลัย multifunction นี่ฮะดูเลขไมล์ก็ได้ตากล้องนิดนึง เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลยท่านผู้ชม เนี่ย นี่ นี่ครับเลขไมล์ประมาณหนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย อ่ะสามสิบเก้ากิโลเมตรอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของเลขไมล์แล้วก็เสียงของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอาจจะมีเสียงดังแบบนี้ ถือว่า ปกติถือว่าเครื่องยนต์นั้นอยู่ในสภาพที่ดีอ่ะให้ดูภายในครั้งหนึ่งไฟในมีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ไฟ ออกสี ส้มๆก็จะทำให้เวลามานั่งโดยสารอยู่ในรถเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax แล้วก็ด้านข้างก็จะมีม่านบังแดดสำหรับสาวๆที่มานั่งอยู่ในรถคันนี้นะก็จะปกป้องผิวอันสวยงามของคุณให้กับผู้หญิงได้อย่างยอดเยี่ยมเลยส่วนม่านหลังก็เป็นม่านไฟฟ้านั่นเอง แอร์ ก็จะ ใช้ลมจากด้านหน้าสามารถที่จะปรับทิศทางได้ ซึ่งด้านหลังก็สามารถที่จะนั่งสบายๆได้ สามคนแต่ถ้าอยากจะนั่งแบบพรีเมียมนะก็นั่งแบบสองคน เนี่ยส่วนผ้าหลังคาก็เป็นสีเทาอ่อนเช่นเดียวกัน ด้านหน้า ก็จะเน้นความหรูหราสง่างามเนี่ยแต่กล้องจับมาตัวนี้ก็ได้ เนี่ยพอมองดูทัศนวิสัยในการขับขี่มันก็จะ กว้างมันก็จะโปร่งโล่งสบายและตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกเครื่องเสียงก็จะเป็น ซี ดี ติดรถมาหกแผ่นนะเกียร์อัตโนมัติห้า speed อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นเกียร์เจ็ด speed อยู่อยู่ตรงนี้ ปีสิบสองจะเป็นเกียร์คออยู่ตรงนี้นี่คือข้อแตกต่างนะเกียร์ห้า speed จะอยู่ตรงนี้ซึ่งจุดเด่นของเกียร์ห้า speed เนี่ยมันทนทานนะเขาเรียกว่าเกียร์จุดหกนะช่างนี่เขาบอกว่ามันทนทานไม่ค่อยมีปัญหาตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของมัน อ่ะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของภายนอกและก็ภายในคร่าวๆอ่ะทีนี้เราจะไปสรุปกันหน้ารถอีกครั้งหนึ่ง และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ราคาแนะนำนะก็ประมาณ ห้าแสน บาทบวกลบนั่นเองแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่กังวลใจในส่วนของเครื่องเสียเกียร์พังชล่มหลวมหรือหัวฉีดรั่วหัวฉีดตันหัวฉีดแตก กล่อง อี ซี ยู โอ้โหเทอร์โบครับซึ่งจะต้องได้ใช้เงินซ่อมเองทั้งหมดแต่ว่าถ้าหากว่าซื้อกับ Benz VIP เนี่ย ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยจะ ฟรีหมดเพราะว่าเรามี warranty อะไร A ถึง Z ให้คุณเลือกนานสูงสุดตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง สาม ปีเลยและถ้าหากว่าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ Benz VIP ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ